ตอนนี้รุ่น เสือภูเขามาแล้วนะครับเสือภูเขานะครับมากลุ่มใหญ่เลยนะครับ อันนี้สุราษฎร์ธานีนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่นะผมส้มจี๊ด9ธันวานะครับเข้าสู่ระบบการถ่ายทอดสดใหม่นะครับรุ่นเสือภูเขาชายนะครับ มากลุ่มใหญ่เลยนะครับ ยังไม่มีใครหลุดออกจากกลุ่มนะครับ ยังไม่มีนะครับยังไม่มีนะครับ อ๋อมีหลุดไปหนึ่งคันนะครับรุ่นเสือภูเขานะครับ หลุดไปหนึ่งคันนะครับหนึ่งคันนะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วนะครับ ตอนเมื่อกี้เนี่ยตอนเข้าเส้นชัยสัญญาณถ่ายทอดสดหายนะเพราะว่าสัญญาณไม่มีเลยนะครับ ระบบตัดไปเองนะครับ ตอนนี้ก็มาดูนะครับรุ่นเสือภูเขาชายนะครับ มากลุ่มใหญ่เลยนะครับยังไม่มีใครหลุดออกไปนะครับ ดูครับ อยู่ในกลุ่มหมดนะครับอยู่ในกลุ่มหมดนะครับเสือภูเขาชายนะครับ ขึ้นเนินครับขึ้นเนินนะครับ เดี๋ยวขึ้นเนินเราดูหน้านะครับ ดูหน้านะครับดูหน้าขึ้นเนินเราดูหน้านะครับ ขึ้นเนินนะครับเสือภูเขาชายนะครับ มาครบหมดนะครับ เดี๋ยวจบจากรุ่นนี้แล้วชมผู้หญิงต่อเลยนะครับรอนะครับ เสือภูเขาชายนะครับ ยาวไปครับยาวไป มากลุ่มใหญ่เลยนะครับ รถจอดซ้ายแล้วรถจอดซ้าย อันนี้ช่างอู้นะครับช่างอู้สุราษฎร์ธานีส่งเข้าประกวด ช่างอู้สุราษฎร์แล้ว ช่างอู้สุราษฎร์ส่งเข้าประกวดนะครับ เดี๋ยวรอดูกลุ่มหลังให้ช่างอู้ไปก่อนนะครับ ไม่เป็นไรครับตอนนี้สุราษฎร์ธานีไล่กันอยู่2คันนะครับไปแล้วนะครับ สุราษฎร์ธานีไล่อยู่2คันนะครับ1 2 3ไปแล้วนะครับ1 2 3ไปแล้วนะครับ1นี่เป็นทีม โอ้ไม่ใช่ครับมันยังมีหลุดไปอีกแล้ว ไล่อยู่นะตอนนี้ ข้างหลังครับเดี๋ยวเราดูกลุ่มใหญ่นะครับ ข้างหน้าไม่ต้องดูเขาหลุดไปแล้วเราดูกลุ่มใหญ่ความมากลุ่มใหญ่ดีกว่านะครับ ใหญ่มาแล้วนะครับ ใหญ่นะครับเดี๋ยวขึ้นเนินนะครับ เขาจอดซ้ายนะระวังมอเตอร์ไซค์ซ้ายนะ มาแล้วนะครับ ขึ้นเนินนะครับ ขึ้นเนินนะครับ มีฉีกออกมานะครับฉีกออกมานะครับ ฉีกออกมาหนึ่งนะครับ โอ้ยไล่ ลำนี้แล้วนะครับจะรวบนะครับกำลังจะรวบนะครับ กำลังจะรวบนะครับ ไล่แล้วครับรวบครับรวบครับ รวบแล้วนะครับ โอ้ย ข้างหลังไล่ขึ้นมานะครับข้างหลังไล่ขึ้นมานะครับ ข้างหลังไล่ขึ้นมานะครับ ภูเก็ตนะภูเก็ตนะครับน้องภูเก็ตนะครับ ภูเก็ตสองลำนะครับตอนนี้นะครับไล่ขึ้นมานะครับ เสือภูเขาโอเพ่นนะครับ เดือดผุดเดือดผุด ภูเก็ตหนีขึ้นมานะภูเก็ตหนีฉีกหนีขึ้นมานะครับ ฉีกหนีนะครับฉีกหนีนะครับตอนนี้ก็มาเต็มถนนเลยนะครับ ช่างอูหนีมาครับช่างอูหนีมาครับช่างอูสุราษฎร์นะครับ ช่างอูสุราษฎร์หนีมานะครับ หนีมาครับ อยู่ไล่กันอยู่นะครับตอนนี้นะครับตอนนี้ก็ มีแล้วดิ น่าจะไม่มีแล้ว มาอีกสองนะครับ โอ้ยตอนนี้มากลุ่มใหญ่เลยนะครับ โอ้โห เดือดผุดครับเดือดผุด ต่างคนต่างไม่ยอมนะครับ เสือภูเขาโอเพ่นชายนะครับลานสกาแคมปิ้งเลสนะครับ ดูว่าใครจะได้อันดับหนึ่งรุ่นเสือภูเขาชายนะครับ หน้าไม่มีด้านหน้าน่าจะไม่มีนะ มาแล้วนะครับขึ้นเนินมาแล้วนะครับเสือภูเขาชายนะครับ ยาวไปนะครับ ชมกันยาวๆไปเลยนะครับ ดูนะครับ ใครจะได้อันดับหนึ่งครับเสือภูเขาชายนะครับ เสือภูเขาชายนะครับ หรือรุ่นโอเพ่นชาย ไล่กันอยู่ระหว่างภูเก็ตกับสุราษฎร์ธานีนะครับ ภูเก็ตสุราษฎร์ธานีนะครับ ภูเก็ตลากอยู่นะครับ สุราษฎร์ธานีไม่ยอมสุราษฎร์ก็ตามนะครับ1 กิโลเมตรสุดท้ายนะครับ1 กิโลเมตรสุดท้าย สำหรับรุ่น เสือภูเขาชายหรือเสือภูเขาโอเพ่นชาย โอ้ยพูดเมื่อย ไม่เสื้อกันฝนมันล้างผมใส่เสื้อกันฝนอยู่เนี่ย มันล้างไหมผมเอี้ยวตัว เสือภูเขานะครับเสือภูเขาโอเพ่นชายนะครับ หลังมาเป็นตบเลยนะครับ เสือภูเขาโอเพ่นชายนะครับ เสือภูเขาโอเพ่นชายนะครับ หนีมาสองลำนะครับ กระตุกขึ้นมานะครับ